ดีจ้าแฟนครับทุกคนมือนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ มือนี้สิพาลงทงลงทาหา หนูหาในหาได้หยังเอาอันนั้นเลยเด้อจ้าเด้อหมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้า
แม่นี่สามหมื่นได้บ่นี่
สวัสดีจ้าพามาสวัสดีจ้าน้ำขวดเนาะ
สามหมื่นพอซื้อบ่นี่
เขา
โว้ยไรสิถือว่า
เขา ไม่ยังตะทอง พอแล้วนะ
พอแต่ขวยมันแหละพี่น้อง
ฮะ อ่า
หูมันจะอยู่ใส สวัสดีครับ คนขวยหนูอยู่ครับ
นี่นี่ออกแล้วเท้าออกแล้วมาพี่พี่พี่
ไหน
นั่น นั่นพี่พี่พี่เขียดเขียด เขียดว่าเท้า
จะอีหยังพี่พี่พี่
พี่คือหนู
ไห ไห
ออกอีหลีเลย
อ่า
เออ กูหนูได้เขียดด้วยจ้า
อยากนั่งโอ
อูตัว้ใหญ่งามงาม ท่านบ่จ้าท่าน
อืม
เออได้เลยเด้อจ้าตัวหนึ่งเด้อจ้า ตัวที่สองเด้อจ้าเด้อ สองตัวตัวนี้เลยเท่า
อืม
แม่นบ่
อืม
ตัวหนึ่งเด้อจ้าเด้อนี่ให้เปรี้ยวมันอยู่หม้องไหนล่ะเท่า
เดี๋ยวก็จะอยู่นี่ตัว
ให้ให้ ตัวใหญ่บ่
หมูแม่มาก
โอ้หนูแม่มาน
คุบเอาจะตาย
ตัวบัง <laughs> ไปหาหวยไปเรื่อยๆได้สามตัวละเด้อจ้าเด้อ ฮะ
ต้องกวาดออกให้เป็นแปลนพี่น้องบ่แปลน
ถือนะ
ขี้ดิน ตกถือขี้ดินอ่อนอ่อน
เออนั่น
เห็นหูมันบ่
เห็น
เห็น
ไปละ
นั่นน่ะ
นั่นนั่นนั่นออกไปละ
ออกแล้วออกแล้ว
วิทวิท
คุบสุวิกข้างพุ่น กูคุบข้างพี่
ท่านบ่
พูนมันไปทางหลังทางดากเขาเพื่อง
กูคุบข้างพี่
ท่านเลยท่านเลยเรื่องของตาทองท่านเร็ว
แล้ว
ท่านเร็วของตาทอง
นี่มันเข้าท่อนี่จะได้บุ
แมนบอนั่น
นั่นนั่นออกไปอีกแล้วลูกวิทย์เอาเอาเอาเออ สองตัว
นี่นี่นี่
นี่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 แปลวอยู่นี่
อืม เอาเอาเอา
ได้แล้ว
เอา มาอีกแล้ว
หักข้างหางอยู่ เข้าปาก
แมนบอละลูกอีก
แม่น
แมนคือจังมัน บ่เปิดจักเทื่อ
ถึงซึ่งของเบื้องหลังของยายจาไมก้าพาม่วนบางคนก็บ่ทันหูว่ายาย สิก็ ไปคนละเวลาสิ ก็บ่ได้ สอง นั่นไปหนีตัวหนู
ลัดลัดลัด
มันกับ มันกับพระคือกันเนาะ
เออเอาเอาเร็วๆ
ได้แล้วนี่ ได้แล้ว
โอ้ตัวใหญ่เลยเฮ้ย
แม่ตัวใหญ่แม่มันแม่
แม่มัน
นี่ครับ
มันเออ
แม่หมัน
แม่หมาน
สุดยอด
แม่มัน
ตั้งกะลัง นั่นนั่นเห็นดังบ่
ไปเบิ่งลูกอีกสิหัวสักจังหน่อย
สั่นหางนั่นติล่ะคืออีมุนเออ เห็นหนูมัน หมาคันเห็นหนูมันก็ดิกหางแหละที่ทางร่ม
มันต้องใส่หางน้ำ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วตาทองมาแล้ว
นะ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 
มาแล้วมาแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นั่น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 
คุบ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 เออคุบ
กำลังกำลัง
กล้องมาไกลๆกล้องมาไกลๆปั๊บ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่น
เรียบร้อย
ตัวเดียวบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาทองใจเย็นๆ
ตัวเดียวบ่เดี๋ยว
นี่
กดแล้วก็ถม นี่ใหญ่ไหมเท่าใหญ่แห้งไหม ในเงินหน้านี่ใหญ่ดิ อยู่อยู่ไปเบิ่ง
นี่มาถ้าพี่ตะวิเกิดอะไรมานั่นละ
เห็นบ่
นี่มันแก้มันจะเหม็นบ่
นี่แหละ
ไห
หายใจ
นี่นี่นี่
เอาเอาเอา
นี่ครับนี่นี่
ไห
เออนั่นแหละนั่นแหละนิ้วโป้เธอนั่น
โอ้
อืม
ออกแล้วออกแล้ว
โอ้แสดงว่าเป็นอันนี้แล้ว
หลายตัว
เป็นลูกน้อยลูกน้อย
หลายตู้ ลูกไง
นี่ครับ
อ้าวตัวที่
<laughs> ลูก
นี่
สอง
น้อย
อ่า
ลูกก็น้อยได้เนาะลูกกันยัดใส่เลยยัดใส่
ตัวใหญ่บัดนี้
ตัวนี้แม่มัน
แม่ปู
แม่ปู นั่น
บ่เนี่ยอาจจะเป็นตัวผู้
โอ้แม่
<laughs> หลายติฮือ แอดแอดอยู่ อู้ยพี่น้องอุ้ย
จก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 ออกมาแต่ต้องเอาเอาเอาเฟืองไหม
เฟื่องตัวนี่มันเต้นตันเลย
ครับ
นี่
ตันแล้ว
นั่นน่ะ
ฮะ คุยหนึ่งอีกล่ะ พระพุทธทอกับคุยหนึ่ง บัว เปรี้ยวมันสิ
นี่
เห็นบ่
นี่วันนี้
เอาอีกแล้วโว้ย
เพราะว่าโลกมันขึ้นนี่
กำลังมา ขอหูยังตะข้อ
เห็นบ่
คลิปนี้ไข่มดแดงเอาไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
บ่
ให้ไข่มดแดง
นี่นี่นี่ขวยหนึ่ง
ไห
ใหญ่ก่อน
คือจะมันสิบ่อยู่เด้
เนี่ย
บ่เห็น
นี่ขวยหนึ่งตาท้อง
อยู่บ่
เออ
บ่
แม่นบ่
หันลมมันออกมันบ่ปูดออกเลย
บ่อยู่ดอกเขาไม่แม่นอยู่มันออกมาแล้วพูดแล้วเท่า นั่น
นี่ขวยหนึ่ง
นะ
แต่ว่าเป็นขวยเก่าสิอยู่อยู่ดอก
บ่อยู่ตัวนี้
บ่อยู่อีหลี
มันบ่ปูดแหม
บ่พูด
อืม
พูดออกในทางดาก
อืม
ลมมัน
ออกแล้ว
นั่น
บ่แล่น
ออกเป็นมือไปแห้งบ่ทัน
เดี๋ยวบ่เห็นไหมทางนี้ขี้ดิน
มาที่ใหม่เด้อจ้านี่
เห็นขวยขี้ดิน
มาที่นาผู้ใหญ่
โอ้ยหันไปพูนไปเวท
คุณหันไปคุณทางคุณไหม
หันหน้าไปพูนโอ้ย
หันหน้ามาเวทตก
บัว ยกพวกลูด
เป็นเป็นกรุ๊ปจังซั่นหนูสลบ
อืม โอ้ยเขียดแม่ใหญ่
ใหญ่กว่าตัวปีงมือเศร้าแม่วิก
อืม หมานหมานหมานอีกแล้วสองโต้แล้วเด้อเขียดจ้า ไอ้ ตัวใหญ่เนาะเออ เอาไปใส่จีล่ะ
เอาหยังออกบ่
เดี๋ยว บ่หมานหมานตัวใหญ่ได้เท่า
นี่แหล้วบ่ทัน
ห่วย นาน
ไข่
ไห้ ท่านบ่
ไข่
นั่น
อุ้ย
นี่หมานหมานอีกแล้วตัวใหญ่ๆ
โอ้ย
นี่ตัวใหญ่ๆเนาะ
นี่จะอัน
โอ้ยให้เสาเจย อยู่ในห่ม <laughs> ใหญ่นะ เออให้เบิ่งหาขอไปเบิ่งไกลๆก่อน เออ
นี่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เนาะ แต่สามตัวสี่ตัวเลยเนาะเฮาท่านบ่ ไอ้ เฮ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เนาะ คุบๆให้แน่นี่มองนี่แหละ ท่านบ่ ท่านบ่เออ
นี่นะ
ใหญ่อยู่ นะเท่าเฮ้ย บ่ ไกลออกเงี้ยง เฮ้ยบ่เห็น
นอน
นั่นนี่นี่นี่พ่อท่าน
โอ้นับตีนผู้นั่น
ใกล้บ่
ใกล้ตัว
เออตัวหนึ่งเดี๋ยวมานี่ล่ะเดี๋ยวจ้า หายไปทางไหน
ตีน
ได้อีกแล้วเด้อจ้า ท่าน เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ไห้
เห็นบ่
จับออกมาดุ
นี่เห็นบ่พี่น้อง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ได้จ้าตัวหนึ่งสามสี่ตัวแล้วได้ ก็ได้ที่เจ้าเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ ดึงออกมา
โอ้ยยังไปอยู่เบ้อ
นะ
มันมืด ขีดคนเอาเบ้อออกก่อน
นี่แม่ใหญ่มัน
อืม
ตัวบักใหญ่มันเลยจ้า นี่นี่ ท่านบ่ ท่านบ่พี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
สองตัวเลยพี่น้อง
สองตัวเลยนะเฒ่า เออ
ยังไปหายังมา
บ่มี
ว้า
ญาติ น้องไผ่
นั่นแหละจังหวะ
มานมาน สองตัว ตาเพ่ง ได้บ่ยายอาตาเพ่ง ตาเพ่งสายเลาะก็มาเจอกันเลยจ้าเด้อนี่ มามามา เออหมานหมาน
เขียดเด้อพี่น้อง
มามา กัง <laughs> จะได้ตาเพ่งสายเลาะมันจะได้จักโต <laughs> หยังชูยางเลยทั้งเขียดทั้งหยังเอาหมด
สวัสดีครับ
เออหวัดดี <laughs> แต่เดี๋ยวยากันยุ่งเออเนี่ยเอาเอามาเอาที่ยากันยุ่ง
ว่าแตยากันอยู่
<laughs> น้องนั่นเอาหมดมามามา
จะเข้ามาอีกแล้วครับ มาแล้วพี่น้องสวัสดีครับ
มามามา ให้ให้ให้เท้าไปเลย เออ มาดีแล้วเด้อจ้าเด้อ เออตัวใหญ่อยู่ มันมัน หายบ่เห็นที่เท่า
มันรู้มันอยู่มันออกแล้วป่ะ
อยู่ออกไปหมดแล้ว
น่ะ
นั่นนั่น นั่นนั่น นี่ ตัวบักใหญ่มาเลยนี่เออ
อืม
โทนโทนโทนตาโทนโทน
อืม
<laughs> เมโทนเด้อจ้ายายหมานเขียดมีไง แม่เอบใหญ่อยู่แล้วนี่
เดี๋ยวจะได้จะมีบ่
มานมานมาน เห็นบ่
เห็นหรอก
จะได้เสาจิบแขน เสาข้างยัง
อู้ใช้มันเศร้าก็บ่เศร้าดอกพี่น้อง เวลาเฮ็ดเวียกมันก็เศร้าเจ็บแน่ รับเศร้าเฮ็ดผู้ มาเจ็บ ปวดมาอีก
ตี เออ
ตัวบักใหญ่เลย
ตัวบักใหญ่เลยเอาใส่เท่าเอาใส่ นี่
มีตัวหนึ่งพี่น้อง
สองโตเลยหูหนึ่งเท่าเฮา เช้าเจอจะไปทางไหนมาเฮาก็ไป เหือนตัว เช้าเจอเออ เออ <laughs> เออ ไปเฮา <laughs> เออเขาไปหาทางพูน เขา เขาใส่ไปดอกเขา เฮาก็ค่อยหาไปเรื่อยๆ จะได้ก็ได้พ่อปุ่นละเลยจ้ะเฮ้ยเนาะ ท่านบ่ ท่านบ่เจ้า นี่
ออกมาจะทางใดบุคือ
จาก มาเอามา ไหนอยู่
วิ
กินบ่
อืม
หลายบ่ ไหนเลยเด้อจ้าตัวหนึ่งเด้อ หมานหมาน
ทอดมาจะทางใด
จัก เจ้า หาอีกจ่อย
บ่ทัน
เออ
หาย
หายเลยเลยเท่า เอื้อน
หาย
ท่านบ่
อุ้ย
นั่น
คนเดินมาบังขา
หายจ่อย
หายเลย
ตัวนี้พี่น้องเลย สามตัว
โอ้ย ว่าแต่มันบ่อยู่
นะ
ว่าแต่มันสุดละ
แต่บางนี้มันยังบ่อยู่นี่มันบ่ออกมาซ้ำ เห็นบ่บัดนี้
ไปหอดไสบัว
มามานี่คุยหนึ่ง
เนาะพี่น้อง เจ้าว่าว่าจังได๋
<laughs> ฮ้อนแดดแห้งแม่เฒ่ามื้อนี้ฮ้อนฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนเลย โทรศัพท์ อันนี้เลยไล่ๆเลยเลยไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
วัดคนก้นผัดบ่ให้เมื่อยเนาะพี่น้อง บ่คนถือกล้องผัดเมื่อย
<laughs> ขออยู่โฮมกันเด้อเฒ่า ไปบัดนี้ หาคนละที่ละทางตาทองเพิ่นย่านแต่รถประจำตำแหน่งไปหิจากเด้อจ้าเด้อ พอได้แท้ล่ะเขารออยู่เขาบ่ปากกันบ่ได้ดอก <laughs>
เฮ้ยเนาะ
ตกใจหู
ฮะ
ตกใจหู
มันบ่แม่นแนวแย่
ตกใจหู
เนี่ยถึงอย่างเดียวมันตกใจเนาะ
ออกเลยนี่วิธีกินเลย
ออกมาเบิ่งจากสีตาหาตาป่ะนี่
โอ้ย
บ่เข้าดอกเกิด มันบ่มีเกิดมันเข้าอยู่
ผมบ่ได้ซักอีหลีนี่ผมซักอีหลีนี่ตาทอง
ใจดีตัว ถ้าว่ามันซักเลย ถ้ามันคาเกิด
โอ้ยพี่น้องเฮ้ย
เห็นว่าบัด มาทางกูมามาทางกู
ได้บ่ นั่น
ตัวน้อยตัวน้อย
เขาหู้ลบขึ้น
พูดพูดพูดอะไรไม่พูด
พูดแล้วนะไหทางไหนอยู่พระดากนะ
ไปพูดละเท้า
ไหเอาหู
พูดละเท้า
เขาหู้นี่จอย
งาน
อัดหูไว้เด้อบัดนี้
ได้อะ
เออมันจะกล้าไป
มาขันบ่ใกล้ใส่เตะอุบมา
เตะอยู่นี่ล่ะ นั่น
เหี่ยแตกเหี่ยแตก
ว่าสิอุบอีหลี
ได้แล้วเฮ้ย
นะ
กูว่าสิอุบอีหลีนี่
ได้แล้ว
เอามาเอามาเอามา
ออกมาตัวสอง
เท้าไปเอาเนี่ยมัน
หรือมันยังคุบอยู่ว่ะ
ตอนนี้ลูกชายเร็ว
นี่ครับ
อืม หนูซิ่งเดี๋ยวสีนาวี
โอ้ย จังสี่ว่าจังข่อยหูตกใจละกาป้าหนูถิ่มจังสี่แหละ
ตาสวดบ่
จ้า
พี่น้องต้นนี้ผักบุ้งปลา กินบ่ได้เด้อจ้าเด้อนี่ ผักบุ้งปลานี่ กูผักบุ้งบานนี่ลี <laughs> เห็นบ่
เสร็จเลย
โกนคือกัน ตาท้องกับโกนหา บอกว่าอย่าโจกหูโจกหูดีหลาย
อย่าบอกทีละ
มันก็แยกไปทั่วที่ทั่วแดนเถอะ
เราไปไล่ถั่ว ทันบ่
คนเดียวกับท่านบอก
บ่ทัน
โอ๊ยกล้องมาเลยอะไรนี่ ติดลงลงลง
แปลวด้วยนี่
ไอ้ได้ตัวนั้น
นี่โตห้าตัว
โอ้ย
มันออกไปทาง ว่าท่านดูเลย มึงห้องลบมึงห้อง ไปทางไหน
เอ๊ะเอ๊ะเพื่อนตาทอง
บ่มันบ่ผ่าน อีมนยังสิผ่านกว่านี้อยู่ เอ้ยลูกวิทย์ลูกวิทย์บ่ผ่านคือตาทองเลยว่ะ <laughs> เที่ยวคนนั่งอยู่ศาลนั่น
นั่นนั่น บ่แม่นหญ้าตัวนั้นคุบถือบ่แห้งหรอกอุ้ย หญ้าดีก็คุบไปคุบ คุบถือบ่แห้งหรอกไปทางไหนเนาะ
ตามาไล่ตามาไล่เท้าตาไล่ เอาเลยเท้าเอาเลย เอาเลยเท้าเอาเลย เอาเลย
มีหูบ่ มีบ่หู
แล้วหูมันก็เมือนมือมัน
นั่นนั่นนั่นท่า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 นวิทย์วิทย์ลูกวิทย์หลายตัว
อัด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 ไปก่อนเถอะ
เอาไปเร็ว
ให้อีก
หมด
เขานี่ละเขานี่ละ
ต่ออีกแล้ว
โอ้ย เอ้ย เป็นหยังลูกวิทย์
ยังยังยัง ดุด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 เร็ว
นั่นนั่น
นั่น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  ไปจับเอาแม่เจริญ
นี่ตรงวัดน้ำกันจังสี่จังมันสิละที
สองหูแยก
ท่านหมอเจ้า ท่านหมอ โอ้เร็วเนาะ โอ้เร็วที่คัก ข้าลูกวิทย์นะข้าจะพุ่งด้วยพี่น้อง
โอ้ยตัวเดียว
ปิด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 เจ้าปิด
นี่นี่นี่ถืออยู่นี่ตาต้องนี่นี่นี่ผมผมผมคุบถือ
ตัวละถือบ่บัดนี้
ตัวนี้ก็ถือครับ
อ๋อมา
หากระดิด
นี่
เออเออ สองตัวสองตัว ได้ได้ด้วยจ้า มานมาน เออในมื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 อมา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  มาลูกวิทย์
นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเฮ้ย ลูกบ่ได้ ใจมันขามันกลางนี่
บ่ได้
เอาถือ
โอ
เออสอง้ตัว
หายตัวหนึ่ง
เอาขาไปเอา
สองตัว
หายตัวหนึ่ง
ขาไปหากัน
ตัวนี้ถือบ่
ขาไปหากัน
เดี๋ยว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 
บ่แล้ว
ตัวนี้หายเลย
เอาขา
ตัวหนึ่งหายเลยบาทที่
ยังว่าตัวหนึ่งมันหลอดออกดากนะท้อง
โอ้ย
แล้วมึงเป็นอย่างแต่มึงทานเนี่ยเอาแต่ขาน่ะ
โอ้ย ไอ้เถา
มาแล้วมา
เออเอาเอานั่น
จับเอาแม่ตาทอง
ไผสิท่านไผ
เห็นยัง
สองตัวสองตัว
ท่านบ่
สองตัวตาทอง
เห็นบ่พี่น้องเห็นแต่มือลูกวิทย์
มันโก้ยบ่ มันโก้ยผงบ่จะมันบ่แล้วไป
เห็นแล้วเห็นแล้วปึ๊บ
ได้ยัง
นี่ นี่
ตัวสองตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียว
น่ะ ก่อนเอาตัวสอง
โอ้ย โอ้ย โอ้หมานหมานหมาน
ผมอยู่บ่
ปิดน้อยๆ
มันมันว่ามันเว้าซื่อๆ อาลูกวิทย์ ลูกวิทย์เว้าซื่อๆเด้อจ้าเด้อ วิทย์แม่ง
เครื่อง
โอ
หยัง
หญ้า
้ย
หญ้าอิหยังเกาะ
ไว้ขาวสอง
แท้มันอันนี้บ่เจ็บดอก
ยาไว้ขาวสอง
ของผู้ชายบ่เจ็บดอกแม่ยิ่งจะมาเจ็บ
ลองเบิง ลองเบิง
ลูกวิทย์
หญ้าแท่งไข่
หญ้าแท้ใครบ่เจ็บคือของแม่ยิ่งใด โอ้ย ลูกวิทย์นี่ยายพ่ออีหยังลูกวิทย์นี่ ยายพ่อเฮ็ดไง
เฮ็ด
เออ
เฮ็ดกระเป๋า
เฮ็ดแต่เต่า
เด้อทางพี่เด้อ
เออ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  หาหนูจ้า
จับออกมาตาทอง
ว่าที่จับเลยมัน
นี่นี่นี่ผมอัน
นั่นน่ะ
นั่นกูว่าบ่
นั่นออกไปแล้วนี่ตีนได้ได้บ่ตีน
บ่แน่บ่แน่
พี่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 
บ่ทันเห็นได
ไปเลย
ท่านบ่ ไปบ่
พี่
ไหน
ออกหลอดดากมาใช่เลย
ไอ้
ไหนอุ้ย
แนมหลัด
กันกล เอาเลย
ผมกับกลคือกัน
ก็กลนั่นแหละจะย้ายทายอยู่นี่
ผ้ากัดปุ่น
<laughs> กลดีเนาะ
ปิดก่อน
ขวดดีกว่า อีมนเนาะลูกวิทย์ โอ้ลูกวิทย์ อืม เออ แห้งยังเป็นเบาอยู่ก็แห้งที่เนาะ
เครื่องข้างเบิด
แต่ท้องนี่บ่แห้งต่อลูกวิทย์เลย
ของยายจะไม่กล้าบ่ข้างดอก เครื่องมันยังใหม่
บ่เป็นหยังเหรอดีอยู่
เขียดตัวนี้พี่น้อง้
โอ ยแม่ใหญ่เนาะ
อิหยังเขียดอยู่น้ำมู
อืม
หายเลยบ่
อุ้ย
บ่ทัน
ตาทอง หูไหนยังไปเรื่อยๆนั่น
มาเรื่อยๆแล้ว
งั้นเขียดหายเลยบ่นี่
เอาเฮาไปเฮือนบัดนี้ ไปลูกวิทย์อู้ ความคู่ดีเนาะ
นักหล่าเนาะ
กิน เขาเอิ้นลมหยังนี่ อืมอืม ลมหมุนเด้อพี่น้องเด้อ อืม พอได้กินได้อยากอยู่เนาะได้ทั้งหนูได้ทั้งเขียดเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่จะให้ยายด้วยดีเสมอมา รักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ยายเมื่อย <laughs>